สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเรื่องเล่าหลอนๆ เอาไว้ฟังก่อนนอนหรือฟังก่อนตื่นก็ได้นะคะ วันนี้แอดมินจะมาเล่าตำนานความหลอนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดที่มีวัดเก่าเยอะมากๆ เรื่องลี้ลับต่างๆก็มีมากด้วยเช่นกัน เริ่มจากเรื่อง ตำนานบ้านเขียวขุนพิทักษ์ ตำนานบ้านหลังนี้บางคนก็เรียกว่าขุนพิทักษ์บริหาร เป็นสถานที่และตำนานสำหรับผู้คนที่ชอบสิ่งลี้ลับ และต้องการเข้าไปพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องสยองขวัญ บ้านเขียวขุนพิทักษ์อยู่ที่อำเภอผักไห่ เป็นบ้านที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยว ไม่มีเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงเลย ว่ากันว่าในช่วงพลบค่ำหรือวันที่มีปรากฏการณ์ผีตากผ้าอ้อม ซึ่งจะเป็นวันที่แสงแดดส่องแสงเป็นสีเหลืองทอง ชาวบ้านแถวนั้นมักจะบอกว่าที่หน้าต่างชั้นบนของบ้าน จะมีผู้หญิงใส่ชุดสีขาว ยืนเปิดหน้าต่างออกมา บางครั้งจะได้ยินเป็นเสียงร้องโหยหวน และตามด้วยเสียงเปิดปิดบานประตูดังสนั่นตลอดเวลา ชาวบ้านยังคงเชื่อกันว่าวิญญาณของขุนพิทักษ์และบริวารของท่าน ยังคงเฝ้าอยู่ที่บ้านเขียวหลังนี้ บ้านหลังนี้เคยมีรายการโทรทัศน์เข้ามาถ่ายทำมาพิสูจน์ความหลอน และบุคคลที่เข้ามาลองของนั้น ก็เจอดีถึงขั้นป่วยกลับบ้านไปเลย ซึ่งในปัจจุบันนั้นบ้านเขียวขุนพิทักษ์ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชน เปิดให้นักท่องเที่ยวหรือคนที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมอยู่ตลอดทั้งวัน หากใครสนใจก็แวะไปเยี่ยมเยือนท่านได้นะคะ 2. เป็นตำนานคนนอนเฝ้าศพ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งถ้าหากเทียบจริงๆแล้ว บ้านหลังนี้ก็ไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านเขียวขุนพิทักษ์เลย ผู้ที่ดูแลบ้านหลังนี้เล่าให้ฟังว่า เขาเคยมีญาติซึ่งเป็นปู่ทวด ท่านเป็นหมอยาฝีมือดี ที่ใครๆก็ยกย่องว่าเป็นหมอเทวดา คอยดูแลรักษาชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้น ผู้ดูแลบอกว่าก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต ท่านได้สั่งเสียเอาไว้ ว่าให้เก็บร่างของท่านไว้ไม่ให้เผา และเก็บศพของท่านเอาไว้เรื่อยๆ จนกว่าท่านจะมาเข้าฝัน และบอกว่าให้นำร่างของท่านไปทำพิธีได้ ซึ่งญาติก็ทำตามที่ท่านขอเอาไว้ ปัจจุบันผู้ดูแลปู่ทวดเป็นรุ่นที่สองดูแลต่อจากรุ่นก่อนหน้านี้ ซึ่งก็เป็นเวลาร่วม70กว่าปีได้แล้ว ผู้ดูแลในปัจจุบันเล่าว่า ในระหว่างที่เฝ้าศพนั้นก็มักจะได้ยินเสียงคนเดินภายในบ้านเป็นประจำ ซึ่งในปัจจุบันนั้นก็ยังคงมีโลงศพและร่างของปู่ทวดตั้งอยู่ภายในบ้าน และยังคงเป็นแบบนี้ต่อไป หากท่านไม่มาเข้าฝันให้ลูกหลานของท่านนำร่างของท่านไปทำพิธี 3. เป็นตำนานอิฐเก่าอาถรรพ์ นี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งที่มาเที่ยวจังหวัดอยุธยา เรื่องเกิดขึ้นว่าสำนักงานใหญ่ของททท.ได้รับพัสดุที่ส่งตรงมาจากต่างประเทศ ซึ่งในพัสดุที่ส่งมานั้นมีเศษซากของอิฐปูนเก่า ซึ่งขนาดไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนัก และในพัสดุที่ส่งมานั้นมีจดหมายที่เขียนเป็นภาษาไทยอย่างชัดเจนว่า ขอความกรุณานำพัสดุส่งคืนบริเวณวัดใดวัดหนึ่งในอยุธยา เนื่องจากคนที่เอาอิฐก้อนนี้ไป อยู่ไม่เป็นสุข จึงขอให้ส่งกลับคืนมา ซึ่งข้อมูลจากท่องเที่ยวจังหวัดอยุธยาบอกว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกนักท่องเที่ยวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นชาวเอเชียหรือชาวยุโรป มักจะนำอิฐหรือหินเก่าออกจากวัดไปกับตน และมักจะเจอดีจนต้องนำอิฐหรือหินพวกนี้ส่งคืนมาที่สำนักงานอยู่บ่อยครั้ง บางคนก็นำมาคืนด้วยตนเอง บางคนก็ส่งเป็นพัสดุมา ซึ่งแต่ละคนล้วนไม่ยอมเล่าว่าพวกเขาเจออะไรกันมาก่อนหน้านี้ พูดเพียงแค่ว่าพวกเขาจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว ซึ่งยังคงเป็นคำถามถึงทุกวันนี้ว่า สิ่งที่พวกเขาเจอนั้นคืออะไรกันแน่ เป็นเรื่องที่ยังคงเป็นปริศนาต่อไป 4. ตำนานวัดพระศรีสรรเพชญ วัดพระศรีสรรเพชญเป็นวัดต้นแบบของวัดพระแก้วในปัจจุบัน เป็นวัดที่มีไว้เพื่อประกอบพิธีสำคัญของบ้านเมือง ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา เป็นวัดหลวงประจำพระราชวัง มีตำนานเล่าเกี่ยวกับวัดพระศรีสรรเพชญว่า เมื่อประมาณ 50 ปีก่อน ได้มีกลุ่มหัวขโมยที่ไปลักลอบขุดหาของมีค่า เพราะรู้มาว่าในวัดมีทองคำและเพชรนิลจินดามากมายฝังเอาไว้ พวกโจรได้ของที่อยู่ในวัดไป แต่สุดท้ายก็ต้องเสียชีวิตไปอย่างอนาถทุกคน และนี่ถึงจะเป็นตำนานเมื่อ 50 ปีที่แล้ว แต่ในปัจจุบันก็ยังคงมีคนเคยเจอดีตอนไปที่วัดแห่งนี้ เพราะว่าเคยมีคนได้ไปเยี่ยมชมที่วัด ไกด์ที่นำทางก็ได้เตือนเอาไว้แล้วว่า ห้ามหยิบจับอะไรกลับไปโดยเด็ดขาด มิเช่นนั้นอาจจะเจอดีขึ้นได้ แต่ก็มีคนไม่เชื่อและหยิบเศษหินเศษอิฐกลับไปจำนวนหนึ่ง เพียงเพราะว่าต้องการที่จะเอาไปอวดเพื่อนที่ไม่ได้มาด้วยกัน ในระหว่างที่นั่งรถเดินทางกลับนั้น ตัวคนที่นำเศษหินกลับไปด้วย ลืมเรื่องนี้ไปแล้ว มานึกขึ้นได้ตอนใช้มือล้วงกระเป๋าและเจอเศษอิฐในกระเป๋า จึงได้รู้ว่าตัวเองเอาเศษอิฐกลับมาด้วย แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนัก ทิ้งเศษอิฐทั้งหมดไป เมื่อกลับถึงบ้าน เขาได้ฝันถึงสถานที่คล้ายโบสถ์ และได้เจอกับผู้ชาย ร่างสูงใหญ่ ตัวดำ ถือดาบและพูดออกมาว่า กูเตือนมึงแล้วไม่ฟัง เขาจึงวิ่งหนีเข้าไปในโบสถ์ โดยที่ชายร่างดำนั้นไม่สามารถเข้ามาได้ เขายกมือไหว้เพื่อขอชีวิต เมื่อสะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็มีอาการปวดหูอย่างรุนแรง จนเขานึกถึงโบสถ์และชายร่างดำที่เขาฝันถึง จึงยกมือไหว้เพื่อขอโทษกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป แล้วอาการปวดหูอย่างรุนแรงจึงค่อยๆหายไป 5. ตำนานวัดเจ้าชาย หรือวัดกระซ้าย วัดกระซ้ายนั้นเคยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพวกโจรที่พยายามจะมาลักลอบขุดหาสมบัติ ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเล่ากันว่า ในคืนที่พวกโจรพยายามจะขุดหาสมบัตินั้น ระหว่างที่กำลังขุดก็ได้มีน้ำผุดทะลุขึ้นมา พวกโจรก็พยายามที่จะว่ายน้ำหนีตายจนถึงเช้า น้ำก็ยังไม่หยุดไหล และยังคงไหลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ วันต่อมาญาติๆของพวกโจรที่ออกตามหา เพราะว่าไม่ยอมกลับบ้านสักที ก็มาพบกับโจรเหล่านี้ที่กำลังทำท่าเหมือนว่ายน้ำอยู่บนพื้นดิน เนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยกระแทก รอยเลือด จากการที่แขนขาถูไปมากับพื้น เพราะในบริเวณนั้นไม่มีน้ำอยู่เลยแม้แต่หยดเดียว เชื่อกันว่าเรื่องราวนี้ทำเอาพวกโจรไม่กล้าที่จะมาทำการขุดหาสมบัติในบริเวณวัดนี้อีกเลย เพราะใครที่พยายามจะมาขโมย หรือลักลอบมาทำอะไรที่ไม่ดี ก็มักจะเจอเรื่องที่แปลกจนทำให้หนีหายกันไปหมด และยังมีเรื่องเล่าว่า คนที่เข้ามาท้าทายลองดีลองของที่นี่ มักจะมาผูกคอตายใต้ต้นไม้ในวัดอยู่เป็นประจำ ซึ่งจากอดีตถึงปัจจุบันก็มี 12 ศพเข้าไปแล้ว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ บางรายก็มาจากที่อื่นเพื่อที่จะมาผูกคอตายที่นี่ จำนวนผู้ที่เข้ามาเสียชีวิตที่วัดกระซ้ายนั้น มีเยอะถึงขนาดที่ว่ามีการจำแนกที่มาของการผูกคอตายได้3แบบคือ กลุ่มโจรที่พยายามจะมาขโมยของ กลุ่มพวกที่ท้าทายลองของ และสุดท้ายกลุ่มคนที่มาเป็นตัวตายตัวแทน 6. ตำนานเสียงมโหรี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดพระศรีสรรเพชญเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2539 ซึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีโจรมาลักลอบขุดขโมยของในบริเวณวัดหลายแห่ง และในวัดพระศรีสรรเพชญเองก็มีโจรมาขโมยเงินพดด้วงจำนวนมาก เมื่อทางการทราบเรื่องจึงได้ประกาศให้ร้านที่รับซื้อของโจรนำของมาคืน แต่ทุกร้านที่รับซื้อไปก็ทำหูทวนลมไม่รู้ร้อนรู้หนาว จนกระทั่งผ่านไป1 เดือน ได้เริ่มมีคนนำเงินพดด้วงมาคืนให้เจ้าหน้าที่ ซึ่งคนที่เอามาคืนนั้นก็ไม่ใช่คนเดียวกับที่ขโมยหรือรับซื้อไป เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว หรือบางรายก็กลายเป็นคนเสียสติ ต่อมาในปี 2557 ในวันมรดกโลก บริเวณลานวัฒนธรรมตรงข้ามวัดมงคลบพิตรใกล้กับวัดพระราม มีการนำภาพเก่ามาแสดง รวมถึงมีการแสดงลิเกดนตรีสดอีกด้วย แต่ปรากฏว่าหลังงานเลิก ซึ่งเป็นเวลาเที่ยงคืน เจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณนั้นทุกๆคน จู่ๆก็ได้ยินเสียงระนาด เสียงปี่พาทย์บรรเลงอยู่ไม่หยุด ทั้งหมดจึงพากันเดินเช็คว่าเสียงเหล่านี้มาจากไหน แต่ก็ไม่สามารถหาต้นตอของเสียงได้ เช้าวันถัดมาจึงได้มีการไหว้ขอขมาและบวงสรวงขึ้น ซึ่งเชื่อกันว่าน่าจะเป็นวิญญาณของเหล่าบรรพบุรุษเก่าแก่ที่มาเที่ยวชมงานในวันนั้นนั่นเอง 7. เป็นตำนานไอ้คง ผีเฝ้าศาลาหน้าวัดตูม บริเวณหน้าวัดตูมจะมีศาลาท่าน้ำเก่าอยู่ หลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผา ชาวบ้านแถวนั้นมักจะพูดกันว่า บริเวณนี้จะมีผีอยู่เต็มไปหมด เรียกได้ว่าเฮี้ยนมาก ช่วงตอนเย็นๆใกล้ค่ำ ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น มักจะเห็นคนนั่งอยู่ในศาลาหน้าวัด โดยมีผ้าสีขาวคลุมอยู่ เป็นการคลุมศีรษะจนมิดเหลือแต่ใบหน้าดำๆโผล่มาให้ชาวบ้านได้เห็นกันอยู่เป็นประจำ ว่ากันว่าเคยมีคนเสียสติชื่อว่าคง คอยอาศัยหลับนอนอยู่บริเวณแถวหน้าโบสถ์ โดยที่พระแถวนั้นก็คอยให้ข้าวปลาอาหารเพื่อประทังชีวิต นายคงไม่มีแม้แต่เสื้อผ้าใส่ ซึ่งพระท่านก็สงสาร จึงให้คนนำจีวรเก่าไปให้นายคงได้ใส่ เมื่อนายคงเสียชีวิตลง เจ้าอาวาสก็ทำพิธีให้ตามปกติ แต่หลังจากนั้นก็มีคนเห็นผีนายคง คอยหลอกหลอนชาวบ้านอยู่บริเวณหน้าวัด หลายวันผ่านไป เจ้าอาวาสเองก็ได้พบกับวิญญาณของนายคง ท่านจึงได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับวิญญาณของนายคงไป จนหลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้เห็นวิญญาณของนายคงอีกเลย 8. เสียงสวดมนต์ปริศนา และเปรตวัดมเหยง วัดมเหยงนั้นเคยเป็นวัดร้างมาก่อน ซึ่งปัจจุบันยังคงเหลือซากปรักหักพังของอุโบสถที่สามารถบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของวัดได้ ด้วยประวัติอันยาวนานของวัดแห่งนี้ จึงมีผู้คนเล่ากันว่า สมัยที่วัดยังเป็นวัดร้างอยู่นั้น ช่วงเช้าเวลาที่ชาวบ้านเดินผ่านบริเวณวัดแห่งนี้ ชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงสวดมนต์แว่วมาจากทางอุโบสถเก่าภายในวัด หากใครเดินเข้าไปภายในวัด เพื่อหาต้นตอของเสียงสวดมนต์ ก็จะได้พบว่าในอุโบสถร้างนั้นไม่มีใครอยู่เลยสักคน นอกจากตำนานเกี่ยวกับเสียงสวดมนต์แล้ว ยังมีตำนานหนึ่งที่เล่าว่า สถานที่แห่งนี้เคยเป็นสนามรบระหว่างไทยกับพม่า และได้มีทหารล้มตายกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านในบริเวณนั้น ได้เจอกับเหล่าวิญญาณของนักรบ ที่พวกเขายังไม่ได้ไปไหน และว่ากันว่า บางรายก็กลายเป็นเปรต พวกเขาล้วนเป็นวิญญาณอดอยาก ที่เฝ้ารอส่วนบุญส่วนกุศลจากใครสักคน ปัจจุบันวัดมเหยงมีการก่อสร้างอาคารสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ผู้สนใจสามารถเข้าไปติดต่อสมัครบวชได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ